เนี่ย มีแต่น้ำ ก็ป่า เฮ้ย เฮ้ย ว้าว นี่มันคืออะไรกันเนี่ย มีถ้ำด้วย โคตรดี มาไปสำรวจของกันเลย เจออะไรก็ได้นะ ที่มันดี ว่างเปล่า ว่างเปล่า อยากเจอของดีอะเกม ว่างเปล่า นี่ก็ว่างเปล่า เฮ้ย นี่มันสองหมู่บ้านติดกันเลยนี่หว่า น่าจะนะ เดินสำรวจดูรอบๆสิ ใช่สองหมู่บ้านเลย มันจะมีของให้เราไหมมั่งไหม อย่าขโมยของอะครับ เฮ้ย บ้านนี้ อันนี้มีอะไรบ้าง ไม่มีเลยเหรอ อันนี้ล่ะ ว้าว แอปเปิ้ล ขนมปัง เกราะด้วย สุดยอด อ่ะ เอาละครับ วันนี้พบกับผมนะครับ Eleven นะครับ วันนี้จะมาเล่น Minecraft Day 1 ซีซั่นที่2กันนะครับ ในซีซั่นนี้จะเป็นเทพเจ้าแห่งผู้พิทักษ์แห่งหมู่บ้านนะครับ เราจะทำให้หมู่บ้านนี้รุ่งเรืองนะครับ หรือว่า ไม่มีคนกลายเป็นซอมบี้นั่นแหละ ไม่ต้องกลายเป็นเหมือนช่วงแบบ ไม่ต้องเป็น เราจะเป็นคนดีสักวัน สัก10วันนะครับ ในซีซั่น แล้วก็ห่างหายกับซีรีส์ดีนี่เป็นสัก 3-4 ซีรีส์โจรสลัดนี่ก็เป็นโปรเจกต์หนึ่งโปรเจกต์นะ ไม่รู้ว่าจะลงตอนไหนดี ทั้งซีรีส์โจรสลัดอัดมา2 take เลยนะครับ แต่เป็นแบบเขาเรียกอะไรยังไม่ดีนะ มันไม่ออกมาดีงาม หรือสวยงามนั่นเอง ขั้นแรกเราก็คัดแค่นี้ก็พอเลยนะ เพราะบ้านมีจำได้เวอร์ชันเก่าเนี่ยเป็นบ้านบ้านหนึ่ง ที่มีเขาเรียกอะไร โต๊ะคราฟนะ นี่ก็คือ wheat หรือว่าข้าวนะครับ หรือว่า rice นั่นเอง เนี่ยที่เติมเอนี่ก็เพราะมันมีหลายอันนะ มา เอาไปเยอะๆเลย แล้วก็ต้องปลูกคืนด้วยนะ เพราะว่าคนดีไง ใช่ ต้องมาเป็นคนดี1วัน 10 วันหรือว่า1ซีรีส์หนึ่ง ซึ่งซีรีส์ที่3นี่ก็ไม่รู้ว่าจะลงอะไรดีนะ เคยอยากให้ลงสกาย ผมมีเลือกนะ สกายบ็อกกับอีสแลนด์ ซึ่งแบบนี้เดี๋ยวผมจะเป็นคนสร้างเองนะ เพราะว่าผมโหลดแบบไม่เป็นนะ ใช่ นั่นแหละคือประเด็น แล้วประเด็นคือไหนวะครับ น่าจะบ้านนี้มั้ง ไม่ใช่ ผมลืมไปหมดแล้วเวอร์ชันใหม่โอ้เริ่มรู้สึกเลยนะเนี่ย ที่ผมเล่นเวอร์ชันขนาดเล่นเวอร์ชันเก่ายัง lag นะเนี่ย โคตรบ้าเลยวะ นี่ไงบ้านนี้ เราจะไม่เข้าทางลัด นี่บ้านนี้ที่จำได้นะ นี่ เอ้ยลืมเราจะไม่ขโมย งั้นเราขอซื้อบ้านนี้ก็แล้วกัน ทำเป็นเหมือน NPC นะ เดี๋ยวต้องดูว่า NPC ตัวไหนเข้าบ้านนี้นะ เพราะเราจะทำเป็นแบบว่าซื้อนะ ซื้อบ้านนะ ทำเป็นซีรีส์เล็กๆนั่นแหละ ใช่ ขอซื้อบ้าน NPC เดี๋ยวต้องดูก่อน ว่าใครเป็นเจ้าของบ้านแห่งนี้ เฮ้ย นายใช่ไหมเป็นเจ้าของ บ้าน นายเป็นบ้านเจ้าของบ้านมีโต๊ะครับใช่ไหม โอ้ใช่แล้ว ทำไมเหรอน้อง ผมขอซื้อบ้านครับ พี่ให้ฟรีเลยครับน้อง โอเคครับพี่ ขอบคุณครับ นะเราก็ซื้อบ้าน เอ้ย ซื้อบ้านที่เรียบร้อยเลยนะ เป็นอะไรที่ใจดีมากเลยนะ NPC นะ เดี๋ยวต้องตกแต่งบ้านนะ หรือว่าทำเองนะ ทำการช่างด้วยตัวเอง ใช่ นี่ขวาน นี่ขวานยิงหรือเปล่าวะเนี่ย ครับผิดอันครับผมโลครับโชวิลมา แล้วพี่เขาบอกว่าให้ทำเองอะไรหมดได้เลยนะ แค่ บ้านก็ยังเหมือนเดิมนะ น้องพี่เขาบอกว่า ลุงเขาบอกว่า ค่อยไป ให้ตังค์ทีหลังนะ หรือว่าแลกใช้ขนแกะนั่นแหละ ในการเป็นตังค์นะ หรือว่าแลกนะ ขุดตกแต่งใหม่หมดเลยนะ นี่ ก่อนหน้านี้เราต้องขุดไม้ก่อนนะ นี่เราไม่ได้ทำลายนะ มันเป็นส่วนเกินนะ เราก็เลยทุบม่ามเลย เขาไม่มีกฎเนี่ย ว่าทุบตรงนี้ เพราะมันเป็นไร่ที่แบบ ไม่สมบูรณ์แล้ว มีให้เกือบทุกอย่างอะ เอาฟาร์ม ทำฟาร์มให้มันดีแป๊บ ลุงเขาก็ไม่ได้ บอก วางกลับ นี่ อุดตรงนี้ด้วย นี่ แค่นี้หน้าบ้านเรา เข้ามาในบ้านเลย มีพรมอยู่2อัน วางก่อนทางเข้าบ้าน นี่ เอาไม่สามารถเข้าได้ ว้าว ไม่เป็นไร แล้วตอนออกล่ะ ออกได้ เข้าไม่ได้ ไม่เป็นไร แล้วบ้านไม่มีท็อตให้ด้วย โอ้โห ไม่เป็นไรครับลุง แล้วก็ดีนะที่ลุงให้บ้านเรามานะ ดีกว่าไม่ได้นะ เนี่ยไม่ได้ผมไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงนะ แล้วเราก็จะต้องปกป้องที่นี่ด้วยนะ หรือว่าที่นี้ ขออนุญาตเก็บของ หนังสือเหรอ งั้นเราไปทำชั้นวางหนังสือแล้วกัน นี่ ระหว่างเตียงตรงนี้ เราต้องไปหาแกะนะ เอามาเร็ว ตับขนมปัง ลุงแกนี่ใจดีจริงๆ ไป เราไปหาไม้กัน นะครับ เฮ้ย ข้าวโต เฮ้ย อย่าบอกนะว่าข้าวนี่เป็นของเราด้วยทุกคน โคตรดีเลยแหละ ถ้าข้าวเป็นของเราด้วย เดี๋ยวเราต้องไปถามลุงแกนะ เอ้ย ลุงมาถึงหน้าบ้านละ สวัสดีครับลุง มีอะไรเหรอ พอดีว่าผมขอถามว่าตรงข้างบ้าน ตรงนั้นกับตรงนั้นเป็นที่ของเราไหม เอาลุงอย่าเดินหนี มันเป็นของหลานนั่นแหละ แต่หลานต้องมาจ่ายตังค์ก่อนนะ ครับ เดี๋ยวผมจ่ายแน่นอนครับ ขนแกะ17อันนะเนาะ เอาลุงลดเป็น16นะ โอเคครับลุงขอบคุณครับ อ๋อ ช่วยลุงละ งั้นจะต้องไปหาคนแกะนะ ก่อนที่เราจะไปหาคนแกะ เราควรตัดไม้ก่อนนะ ไม้เราหมดแล้ว อุดมสมบูรณ์จริงๆหมู่บ้านนี้ แล้วมีคนหรือว่าประชากรตั้งเยอะด้วย อยู่ไปจนตายแล้วก็ได้นะเนี่ย แล้วลุงแกแล้วก็เจอแต่คนใจดีด้วย โคตรดีเลย ฮ่ายเดี๋ยวเราต้องตอบแทนคุณลุงเขาแล้ว ทำนี่นะ ลองดีกว่า เราจะต้องไปเอาหิน เพราะว่าเราไม่มีหิน วนไปที่ลุงหน่อย นี่ถ้าไม่มีลุงแล้วผมแย่เลยครับ ลุงเขาโคตรใจดีอะ หมู่บ้านนี้โคตรดีอะทุกคน บอกเลย ถ้าใครอยากได้หมู่บ้านแบบนี้ มาม่าพาสะ มาม่าโมซี่นะ หรือว่าซีดนั่นเอง มืดแล้ว ต้องกลับบ้านแล้วไม่งั้นโดน เราต้องไปปกป้องหมู่บ้านใช่เดี๋ยวหมู่บ้านเรา ไม่รุ่งเรือง ที่ผมมาทำแบบนี้ได้ก็เพราะว่า พ่อผมซื้อบ้านให้แล้วนะ ในเกม ไม่ใช่ซื้อบ้านไม่ใช่ซื้อบ้านนี่ซื้อเขาเรียกเลย ขอหมู่บ้านนี้นะเป็นของผมนะ ให้กับผมเลย นะเข้าบ้านเลย มืดว่ะทุกคน ถ้ามืดแบบนี้ เอาลุงเข้ามาในบ้านผมได้ไง ลุงขอพักอาศัยหน่อยได้ไหมพ้นมืดแล้ว ครับลุง เฮ้ยซอมบี้ ไม่ได้แล้ว ลุงเดี๋ยวผมไปช่วย คนนั้นเองครับ โอเคไปดีมาดีนะหลานเนาะ โอเคครับ เก็บของเซ็ตของเสร็จแล้ว กินอาหารเอาลุง ไปไหน อ๋อ ลุงอยู่นี่ ลุงอย่าออกไปนะข้างนอก โอเคหลาน ลุงครับรอบเดี๋ยวผมไป พิทักษ์เองครับ ไปดีๆนะหลานโอเค ตายไปนะ ซอมบี้ โอ้โหเฮ้ยซอมบี้เยอะเลยว่ะทุกคน นี่เลย หลานอย่าฆ่าลุงไม่ได้ครับผมต้องฆ่าแล้วครับลุง ลุงกลายเป็นซอมบี้แล้ว ไม่ ลุงเราตายไปแล้วครับทุกคน โอ้จบเลยอย่างน้อยก็ดีลุงให้บ้านเราฟรีแล้ว งั้นแสดงว่าลุงรู้ชะตามครับทุกคน หาต่อ เฮ้ยซอมบี้ ตายไหม นายบังอาจมาทำหมู่บ้านข้า เจ้ามาทำหมู่บ้านข้า ก็ลุงเป็นซอมบี้อีกแล้วอย่าให้มันมาฆ่าสิ เสียสติไปแล้วเหรอลุงอะ ไปปกป้องหมู่บ้านนี้ เฮ้ย ดู เดินดูก่อนนะ ซอมบี้อยู่ไหนอีกมั่ง คิด ไปก่อนคนธนูข้าศึกมาแล้ว ร้อนเข้าบ้านเร็วร้อน โอเคครับผมกำลังไป โอ้ยโอ้ยดู ร้านมาเร็วร้านโอเคครับ มาแล้วเนี่ย ดีครับ มามันต้องเผาอะไรสักอย่างหนึ่ง คนนี้ละกัน เพื่อให้มีความอบอุ่น ผู้หลานใจดีมากเลยที่ลุงอยู่ด้วย ไม่เป็นไรครับลุงเพราะหมู่บ้านนี้มีคนดี โอ้งั้นเลยงั้นขอให้ไรเนาะโอเคครับลุง เฮ้ยแถวนี้มันใจดีจริงๆ เราอยากจะได้เตาครับพ่อน เตา อยู่ไหนอะเตา มันไม่มีเตาอะ เตา อ๋อไม่มี เผาไว้เพื่อทำเป็น ความสว่าง งั้นตัดเป็นตอนเช้าเลยแล้วกันไม่ใช่สิ งั้นลงเดินพวกเรามานอนพื้นก่อนนะ โอเคหลาน ราตรีสวัสดิ์ครับ โอ้ยเช้าอันแสนสว่างกับ พลธนูข้าศึก เอาลุงไปทำอะไรตรงนั้นอ่ะ อ๋อลุงให้หลบภัยนะแต่ว่า ลุงคนที่จะซื้อที่หนูซื้อบ้านอ่ะ มีห้องลับด้วยนะ ตรงไหนอะลุง ตรง บันไดขั้นเล็กสุด ที่ เก็บหนังสืออะโอเคครับลุง ตรงไหนวะ ตรงนี้เหรอ ไม่ใช่ ตรงนี้เหรอ เฮ้ย ลุงมีจริงๆด้วย โอ้ เห็นไหมลุงบอกแล้ว จำไว้ให้ดีๆนะ โอเคครับลุง ไป เรามีห้องใต้ดินด้วยวะ ยอดไปเลย เฮ้ยทุกคนเด็กมีห้องลับเด็กมีห้องลับเฮ้ยลุงไปบอกอะไรคนอื่นเขา มันที่ของผม โอ้ลุงโทษที โอ้โหลุงเอ้ย ผมอุตส่าห์มาช่วยเนี่ยโอ้ลุงขอโทษลุงเป็นคนปากโป่งนะ ไม่เป็นไรครับลุงคราวหน้าอย่ามีอีกล่ะ นี่ บ้าโคตรจะบ้าตาย ดูดิทุกคน ไปลงถ้ำกันสักหน่อย หนูลองละในถ้ำมีตัวสีเขียวด้วย ไม่เป็นไรครับลุงผมเจอจนชินแล้ว จึงนะอย่าเอากระดูกไหมลุงดูนะ โอ้ผมตายไม่มีกระดูกหรอกลุง ไปละ ไปหาถ้ำดีกว่า เฮ้ยบ่อน้ำ เฮ้ยไหนถ้ำวะเนี่ย ถ้ำนี้หนูอย่าลงมานะ ทำไมล่ะลุง ถ้ำนี้ไม่ดีนะโอเคครับลุง ว้าว แล้วถ้ำนี้ล่ะลุง โอ้ลุงไม่รู้เหมือนกันเนาะลงเลย โอเค ลุงบอกไม่รู้เหมือนกัน แล้วลุงตอบได้ไงวะ หลอนมันเนี่ยลุง ที่มืด นี่มืดจริงๆด้วย แล้วนี่คือหินอะไรเนี่ย โอ้ ไอ้ทาน ขุดดิครับรออะไร ขุดจนกว่าจะได้นั่นแหละ นะ เราเอาทรัพยากรสักนิดหนึ่งนะก็คือเอาถ่านไป แล้วหินไปสักจำนวนหนึ่งนะ เพราะว่าการพิทักษ์เนี่ยมันเป็นอะไรที่ ยากนะครับ ว่าซอมบี้กับ monster หรือว่าข้าศึกเนี่ยมันชอบเกิดเยอะนะครับ หรือว่า spawn เยอะ ซึ่งเป็นอุปสรรคต่อคนที่จะพิทักษ์มาก แล้วก็ เนี่ยเราไม่มีลุงคอยเตือนนะลงไปถ้ำเมื่อกี้เราคงตายแล้วแหละ เอ้ยโชคดี เดี๋ยวต้องเอาของไปตอบแทนลุงบ้างละ ใช่เดี๋ยวเราต้องไปหาแกะ หรือและวัวเอาของพัง ไม่เป็นไร สร้างใหม่ ขุด เราจะขุดเหล็กหินไม่ด้วยนะ เยอะหน่อย เอาสัก20ก้อนนะ เฮ้ยทะลุถ้ำนี้นี่คือถ้ำไหนเนี่ย นี่คือที่ไหนกันเนี่ย เฮ้ยอะไรวะน่ะ ไม่ไปดีกว่า ค่อยไปกันตอนวันหลังก็แล้วกัน ขึ้น ดอกไม้ไปด้วย ไปฝาก ต้องไปฝากลุงเขาแล้ว หาแล้วล่ะ ฉันนั่งอยู่ริมปากบ่อ นั่งกินอาหารอร่อยอร่อยอิ่มละวิ่งกันต่อ เพื่อนหลานเป็นไงบ้างลุงมาแล้ว อ๋อดีครับลุงเจอของเยอะเลย อ๋อมีของมาฝากลุงไหมพอดี ผมเป็นคนต้องเอาของไปฝากอ๋อไม่เป็นไรวันหลังเอามาด้วยนะโอเคลุง นี่ประชากรเริ่มเยอะแล้วนะ นี่มาแล้ว ลุงโอ้ว่าไงหลานเป็นไงบ้าง ผมมีของมาฝากครับอะไรหลาน นี่ครับนี่ โอ้ขอบใจมากเลยนะหลาน โอเคไม่เป็นไรเราเป็นเพื่อนบ้านกัน แต่ว่าลุงอยากได้อาหาร โอเคครับลุง ลุงสามารถกินแอปเปิลได้ไหมกินได้ครับกินได้กินได้ โอเคผมให้แล้วครับลุง แล้วอย่างหนึ่งลุงอยากได้สัตว์ด้วยนะ ได้สัตว์แล้วลุงเดี๋ยวผมหาให้ โอ้ยบ้านนี้โอ้โหโคตรจะดี เราต้องหา เขาเรียกเลยทุกคน เดี๋ยวต้องไปหาสัตว์มาให้พวกเขาได้กินกันนะครับ หรือว่าเนื้อนั่นแหละ เดี๋ยวเราทอดปากให้ทั่วก่อนนะ หลาน อะไรครับลุง อยากกินลุงอยากกินบิด โอเคครับลุง เป็นเม็ดหรือเป็นน้ำเป็นเม็ดก็ได้ครับโอเคครับนี่ใช่ไหมที่เขาเรียกว่าบีทรูท ใช่ ลุงครับเอาเยอะไหมอ๋อเอานิดเดียวครับหลาน โอเคครับลุง2 อันพอไหม น้อยไปครับ เฮ้ยทำไมลุงพูดครับพูดแบบเพาะกับเราทุกคน พูดจะดี ลุงครับมาแล้วโอเคขอบคุณมากหลาน เอาบีทรูทไปครับลุง ขอบใจนะหลาน ขอให้โชคดีโชคดี ครับ แล้วหลานยืนรออะไรล่ะ อ๋อ ผม ไม่เป็นไรครับ ผมแค่ดูลุงกินอย่างอะไรอะไรครับ โอ้งั้นเหรอ เหมือนเจ้าของบ้านน้องหนูเลย พูดไม่ถูกละ พากไม่ได้แล้ว เฮ้ย เฮ้ย ทุกคน เจอพลธนู เราไม่มีดาบ ลุงไม่มีดาบ โอเค งั้นเดี๋ยวผมจัดการเอง เฮ้ย พลธนูข้าศึกนี่ยังมีเต็มไปเลย ฆ่าแล้วแหละ ตายไปซะ อย่ามาทราบที่นี่ นี่มันถิ่นของข้า ลุงครับมันตายหมดแล้ว ขอบใจมากหลาน มันถ้าไม่วันนี้คงไม่ดีแน่ ไม่ได้ขนาดนั้นหรอกลุง เป็นเพราะพวกลุงไม่สามารถใช้ดาบได้ โอ้ลุงถือดาบ โอ้โห ไม่เป็นไรครับลุง ลุงไม่เจ็บคอมั้งเหรอลุง ไม่เป็นไรลุงไม่เป็นไรหรอกลุง ตะโกนจนชินแล้ว โอเคครับ เฮ้ยเจอหมูทุกคน ถ้าผมได้หมูมันกินบีทรูทด้วยนะ เอาฆ่าไปก่อนแล้วกัน ร้าน แล้วครับลุง ลุงต้องการ เนื้อ โอเคครับลุง ผมไปหามาให้ เฮ้ย เขาอยากได้เนื้อทุกคน งั้นเดี๋ยวเราจะต้อง หาเนื้อหาสัตว์มาแล้ว เฮ้ย อะไรวะนะข้างหน้า เฮ้ย นี่มันนี่เหรอที่เขาเรียกว่ารีวีน ก็เคยเห็นกับ ลุงเจอหูผิว ลุงตะโกนไม่ไหว ลุงตะโกนไม่ไหวก็บอกนะครับ ครับครับครับ เฮ้ย ทำไมมีเสียงสะท้อนด้วยเนี่ย ไม่เป็นไร ไหนๆมาแล้ว หาของอะไรแล้วกัน เฮ้อ เกือบตายแล้ว โอ้โห เกือบตายแล้ว ดีนะที่มีน้ำ โอ้โห ลุงนี่พาเรา ลุงนี่ศักดิ์สิทธิ์จริง มา อันนี้เหรอที่เขาเรียกว่าไอรอนออล น่าจะใช่ละมั้ง กดไปก่อนแล้วกัน เฮ้ยเกือบตก แล้วนี่ไอรอนออลใช่ไหมเนี่ย ทำไมรีวีนมันเยอะจริงจากของเยอะจังวะ โคตรดี หมู่บ้านเราได้อัพ mission complete เด็กคนนี้ ได้ทำการอัปเกรดเป็นยุคสำริดเรียบร้อย ฮะ ยุคสำริดเลยเหรอลุง ใช่แล้ว แล้วยุคสำริดเป็นยังไง มีเหล็กใช้แล้วหรืออะไร หรือว่าอีกหลายอย่างนั่นเอง หรือว่ามีเทคโนโลยี เฮ้ย ผมเพิ่งรู้มาก่อนลุง ขอบคุณมากครับ ลุงนี่ดีจริงๆเลย โอ้โห หมู่บ้านนี้ดีจริงๆนะครับ ต่อขึ้น เดี๋ยวต้องขึ้นแล้วนะ เพราะมืดแล้ว เดี๋ยวลุงเขากลายเป็น คนติดเชื้อเอานะ ขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว โอ้โลซอมบี้หนีเร็วหนีเร็ว เฮ้ยลุงตะโกนทุกคน ไปแล้ว โอ้ซอมบี้ซอมบี้ โอ้ทำไมพลทหารข้าศึกเยอะจังวะทุกคน โอ้โห ซอมบี้หนีเร็วหนีเร็วข้าศึกบุก เฮ้ยทำไมข้าศึกมันบุกทุกคืนเลยวะ โอ้โห โซเวียตนี่ โซเวียตอย่างหมู่บ้านของเรานี่อาแพ้ หนีเร็วหนีเร็วซอมบี้เข้าบ้านเข้าบ้าน เข้าบ้าน เฮ้ย เฮ้ยนายเป็นใครน่ะ เพื่อน เฮ้ยเรามีคนรู้จักแล้วทุกคน เขาอาจจะเป็นผู้พิทักษ์กับเราก็ได้ งั้นก่อนที่จะเป็นผู้พิทักษ์เราต้องปักช็อต เข้าบ้านแล้วทุกคน เข้าบ้าน ต้องห่วงครับลุง เดี๋ยวผมมาช่วยครับ ขอบใจนะหลานที่ช่วย ไม่เป็นไรครับ คนไทยต้องช่วยกันครับ โอ้ พวกลุงเป็นคนรัสเซียเนาะ พวกใครพูดไทยได้ อ๋อ โอเคครับลุง เข้าบ้านครับลุง เข้าบ้าน แถวนี้มันอันตราย ลุงเข้าแล้วครับ ลุง เอ้ยลุง เข้าบ้าน ลุงเข้าบ้าน ลุงเข้าบ้าน ซอมบี้หรือว่าข้าศึกมาแล้ว เข้าบ้านดิลุง โอ้ลุงไม่มีทางเข้าบ้านโอ้ย ไม่เป็นไรลุงเดี๋ยวผมทำให้ ลุงแกไม่มีทางเข้าบ้านนะ อันนี้ลุง ขึ้นไปดิ โอ้ไม่เป็นไรเดี๋ยวลุงไปอยู่บ้านข้างบ้าน ข้างเพื่ออยู่กับเพื่อนบ้านก็แหละ เข้าบ้านลุงซอมบี้ เฮ้ย ซอมบี้ เออ เออ หลัง หนูเข้าบ้านครับลุง เข้าบ้านครับ ลุงเรียกแล้ว เออ เออ ลุงเหงานะลุงอยากมีเพื่อนไม่เป็นไรลุง เฮ้ย ใครเนี่ย โอ้นี่ลุงเองเนาะ นี่ลุงคนนี้นี่ไง ลุงอยากมีเพื่อน โอเคไม่เป็นไรครับลุง มืดแล้ว นะเอาละครับ การพิทักษ์ day ที่2หรือว่า day ที่1ถึง2ก็ได้จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วคลิปนี้ผมขอไลค์สัก 2-3 ไลค์นะครับ แล้วครับบายเจอกันอี2นะครับ การพิทักษ์โลกนี้จะแปะว่านี้ จะต้องสำเร็จให้